เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.แม่สายจังหวัดเชียงรายฝ่ายปกครองและทหารหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากกองกำลังผาเมืองเข้าตรวจสอบรถยนต์ตู้สีขาวยี่ห้อโตโยต้าจอดอยู่ภายในซอยหลังห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งใกล้กับถนนเทศบาลสามเทศบาลตำบลแม่สายอำเภอแม่สายห่างจากชายแดนไทยเมียนมาสะพานมิตรภาพข้ามแม่น้ำสายแห่งที่หนึ่งไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรหลังได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าเป็นรถต้องสงสัยเพราะว่าจอดเสียอยู่บริเวณดังกล่าวมานานประมาณหกเดือนแล้วค่ะ เมื่อเจ้าหน้าที่เปิดประตูด้านหลังก็พบกระสอบฟางหลายใบวางกองซ้อนกันอยู่นะคะภายในก็บรรจุวัตถุระเบิดแรงสูบแบบหนืดชนิดแท่งซูเปอร์พาวเวอร์เก้าสิบจำนวนหลายแท่งค่ะซึ่งระเบิดชนิดนี้สามารถที่จะระเบิดได้ทั้งบนผืนดินและก็ในอุโมงค์นะคะรวมทั้งยังพบสายสีแดงขาวซึ่งเป็นเชื้อประทุอยู่ภายในด้วย เจ้าหน้าที่จึงได้มีการปิดกั้นพื้นที่ในรัศมีหนึ่งร้อยเมตรค่ะเพื่อไม่ให้ผู้คนนั้นเข้าไปใกล้เพื่อความปลอดภัยก่อนที่จะประสานกับหน่วยเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดหรือ อี เอล ดี เข้าไปตรวจสอบและเก็บกู้นำออกจากพื้นที่เพื่อความปลอดภัยของชุมชนเบื้องต้นคาดว่าอาจจะเป็นระเบิดที่เตรียมจะนำไปใช้ในเหมืองต่างๆในรัฐฉานประเทศเมียนมาซึ่งก็อยู่หลากหลายเหมืองนะคะทั้งเหมืองแมงกานีสทองคำแล้วก็ แร่เอิร์ธค่ะ